โอ้โหโชคดีมากเลยได้องค์พระขันธกุมารอยู่ในตำแหน่งของโชคลาภด้วยนะคะใบนี้เขาบอกว่าตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้ชาวราศีตุลหยิบจับสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองค่ะมีความมั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นอยู่จุดไหนมุมไหนของโลกใบนี้ก็ได้รับความเชื่อมั่นเชื่อถือนะคะจากบุคคลต่างๆทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กร ช้าอยู่ทำไมล่ะคะรีบลุกขึ้นมาสรรสร้างในสิ่งที่อยู่ในนี้นะคะดึงออกมาค่ะชาวราศีตุลโอ้โหดวงดีมากๆนะเนี่ยนะ กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะกลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้วนะคะวันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีตุลซึ่งเป็นการพยากรณ์ดวงแบบรายเดือนประจำเดือนพฤศจิกายนค่ะท่านผู้ชมคะมารับชมดวงชะตาของชาวราศีตุลกันค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ โอมคีพาหูบุผังสการะวันทานังครูบาจาริยังอาจาริยเทวามุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะสุเขนะจะชมามีหังสาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้จะต้องคอยระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ค่ะ เช่นเคยนะคะอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้นำไพ่ชุดไพ่พรหมยานมานำเสนอให้กับเพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกได้รับชมได้รับฟังกันนะคะ เรามาเริ่มเลยนะคะมารับชมกันว่า ดวงชะตาของชาวราศีตุลประจำเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ 2566 ดวงของท่านเป็นอย่างไร อาจารย์เบยิปซีคลายใจขออนุญาตเลือกไพ่ออกมานะคะแทนตัวชาวราศีตุลทุกท่านทุกคนทั่วโลกเลยค่ะ ไพ่พรหมยานเขามีอายุอานาม 23 ปีเต็มแล้วนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวอาจารย์เบยิปซีคลายใจเลือกไพ่ออกมานะคะ ดูสิว่า ดวงชะตา ของชาวราศีตุลเนี่ย ในเดือนพฤศจิกายนนี้ดวงของท่านเป็นอย่างไรนะคะพลังงานครูบาอาจารย์มาเยอะมากเลยทีเดียวนะโอ้โห มาค่ะมาครับท่านผู้ชม วันนี้เป็นวันดีนะคะเป็นวันเลิกงามยามดีเป็นวันดีเป็นวันรวยท่านใดเข้ามารับชมคลิปนี้มีแต่รวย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 และรวยรวยค่ะ <coughs> ขออภัยค่ะ นะท่านใดเข้ามารับชมรายการของอาจารย์เบยิปซีคลายใจเนี่ยรวยทุกท่านรวยทุกคนนะคะ ไหนดูซิโอ้โหได้ไพ่โมรานะคะท่านผู้ชมไพ่โมราใบแรกเลยนะฮะไพ่โมราเนี่ยมาบอกเลยนะคะชาวราศีตุลทุกท่านทุกคนทั่วโลกเลยนะคะ ท่านเนี่ยช่วงนี้นะคะหากมีโอกาสปฏิบัติธรรมนั่งสมาธินะคะฝึกการเจริญสติค่ะหรือตัวท่านเองนำตัวท่านเองเนี่ยไปเดินเล่นตามสวนสาธารณะออกกำลังกายรดน้ำต้นไม้นะคะหาหนังสือดีๆหาหนังสือสวดมนต์หรือเปิดช่อง YouTube นะคะเข้าไปรับชมรายการดีๆอย่างเช่นรายการของยานแม่ปรินแก้ววัชรพลนะคะรายการรวยเฮงเก่งดีเนี่ยดีมากนะคะหรือท่านอาจจะเข้าไปรับชมรายการของอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีนะคะหรือโค้ชพอลล่านะคะนักจิตวิทยาหรือท่านเนี่ยมีความสนอกสนใจในด้านของการเงินการทองให้เข้าไปช่อง YouTube นะคะเข้าไปรับชมรับฟังเรื่องราวดีๆนะคะท่านผู้ชมนะฟังด้วยความสบายจิตสบายใจเขาสามารถทำให้จิตใจของท่านผู้ชมเนี่ยมีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจได้และจิตใจมีความนิ่งสงบได้นะคะ และมีความกล้าตัดสินใจมีแรงบันดาลใจโอ้ยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะเนื่องจากไพ่โมราเนี่ยเตือนมาเลยว่าความลังเลความสงสัยเนี่ยของท่านผู้ชมชาวราศีตุลเนี่ยเยอะมากเลยนะคะในเดือนพฤศจิกายนนี้ดังนั้นอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วนะคะท่านต้องทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งทำให้จิตใจมีพลังงานดีๆมีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจไว้อย่างสม่ำเสมอนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมห้ามลังเลห้ามสงสัยนะอีกความลังเลความสงสัยนี่แหละค่ะท่านผู้ชมคะมันเป็นตัวเบรกเป็นตัวบล็อกความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงในชีวิตของเราค่ะนะเห็นไหม ไม่ให้ลังเลไม่สงสัยส่วนเรื่องการเงินการทองเนี่ยท่านผู้ชมเองนะคะนอกจากไม่ลังเลไม่สงสัยแล้วต้องทำจิตใจให้มีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจอยู่ตลอดเวลาค่ะนะคะท่านผู้ชมตื่นนอนมาเนี่ยท่านผู้ชมเองนะคะให้สำนึกรู้คุณกล่าวคำขอบคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์นะคะที่ทำให้ตัวท่านผู้ชมเองเนี่ยเป็นผู้ที่มีความน่ารักเป็นผู้ที่สามารถมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆเนี่ยในโลกนี้ได้นะคะ กล่าวคำขอบคุณอากาศดีๆกล่าวคำขอบคุณพัดลม air condition ที่นอนบ้านที่อยู่อาศัยที่ทำให้ตัวท่านผู้ชมเองเนี่ย มีความสุขนะคะกล่าวคำแล้วก็ท่านผู้ชมสามารถที่จะเปิดกระเป๋าสตางค์ได้นะคะท่านอาจจะมีกระเป๋าสตางค์เนี่ยมาวางไว้ข้างๆนะคะเปิดกระเป๋าสตางค์นำธนบัตรฉบับใดก็ได้เนี่ยออกมากล่าวคำขอบคุณด้วยความจริงจังจริงใจนะคะนะ คะรู้สึกดีมากเลยแล้วอาจารย์ก็จุ่มพิษไปที่พันธบัตรใบนั้นด้วยนะคะรู้สึกดีให้ท่านผู้ชมเนี่ยใส่อารมณ์ดีๆใส่อารมณ์เบิกบานใจใส่ความสุข ใส่ความจริงจังจริงใจลงไปในพันธบัตรนะคะลงไปในความมั่งคั่งความร่ำรวยสิ่งเหล่านี้จะทำให้ตัวท่านผู้ชมเองเนี่ยมีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจและจิตใจอยู่ในที่สูงนะคะพอความถี่ของเราเนี่ยอยู่ในระดับที่สูงแล้วความถี่ของเราสามารถจะไปจูนกับคลื่นพลังความถี่ที่ พอดีกันกับความถี่ของเราอะค่ะเช่นพลังงานความมั่งคั่งพลังงานความร่ำรวยพลังงานแห่งความสำเร็จที่เขาลอยอยู่ในอากาศนี่แหละค่ะท่านผู้ชมทำจิตใจให้มีความเบิกบานใจทำจิตใจให้มีความสุขนะคะนะความเจริญรุ่งเรืองความมั่งคั่งความร่ำรวยเขาวิ่งเข้ามาสู่ตัวท่านผู้ชมอย่างแน่นอนเลยทีเดียวค่ะอย่าลังเลอย่ามัวแต่ลังเลอย่ามัวสงสัยเลยนะคะนะโฟกัสไปที่ความสุขโฟกัสไปที่ความเบิกบานใจอิ่มเอมใจโฟกัสไปที่ความมั่งคั่งความร่ำรวยไม่ต้องลังเลไม่ต้องสงสัยนะคะอย่างน้อยท่านเปิดกระเป๋าสตางค์มาเนี่ยท่านก็เจอแล้วพันธบัตรหรืออาจจะเป็นเหรียญก็ได้นะคะ นั่นคือความร่ำรวยนะคะโอ้โห และในวันนั้นตลอดทั้งวันนะชาวราศีตุลท่านสามารถมีความสุขมีความเอิบอิ่มอิ่มเอมใจเนี่ยจนเป็นที่น่าอิจฉาของบุคคลต่างๆเนี่ยทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชมนะโอ้โหรักษาจิตรักษาใจรักษาอารมณ์เบิกบานใจอิ่มเอมใจเนี้ยให้อยู่ตลอดทั้งวันค่ะนะต่อมานะคะได้ไพ่พระพรหมฤาษีไพ่ใบนี้เขาดีมากๆเลยเขาบอกว่าสุขภาพพลานามัยของคุณแม่นะคะสำหรับท่านที่อยู่กับคุณแม่หรือคุณแม่อาจจะอยู่ไกลกันจากท่านนะคะให้วิดีโอคอลไลน์นะคะโทรศัพท์กลิ้งกลางเนี่ยมาหาคุณแม่อยู่ใกล้กันก็บอกรักคุณแม่กอดคุณแม่ในทุกๆวันนะคะไพ่ใบนี้บอกว่า ญาติพี่น้องเนี่ยรักท่านมากนะชาวราศีตุลนะคะ สำหรับท่านที่มีเพื่อนสนิทเพื่อนแท้นะคะเพื่อนสนิทมิตรสหายเพื่อนแท้เพื่อนตายเนี่ยจริงจังจริงใจกับชาวลัคนาราประทานโทษชาวราศีตุลนะคะวันนี้เราดูราศีชาวราศีตุลเนี่ยเป็นอย่างยิ่งค่ะนะโอ้โหศัตรูไม่มีนะคะท่านผู้ชมดีมากๆอย่าลืมนะ ไม่ให้ลังเลไม่สงสัยนะคะท่านผู้ชมตัดทิ้งไปเลยนะอีกความลังเลความสงสัยทำให้หลายๆท่านเนี่ยเป็นไงคะหัวทิ่มไปหลายรายแล้วค่ะนะ อย่าไปลังเลอย่าสงสัยมั่นจิตมั่นใจนะคะท่านผู้ชมต่อมาค่ะโอ้โหจูกัดเหลียงนะคะองค์เทพขงเบ้งเทพเจ้านะคะแห่งความมั่งคั่งความร่ำรวยใบหนึ่งเช่นกันนะคะใบนี้นะคะเขาอยู่ในตำแหน่งดีมากเลยเขาบอกว่าบุคคลต่างๆในวงสังคมให้การต้อนรับผลักดันสนับสนุนชาวราศีตุลเนี่ยเป็นอย่างดีนะคะดังนั้นช่วงนี้นะคะชาวราศีตุลมีไอเดียดีๆมีไอเดียเลิศๆที่หลั่งไหลพรั่งพรูออกมานะคะให้รีบ สรรสร้างและลงมือทำในทันที หากตัวท่านเองมีสมุดบันทึกสักเล่มหนึ่งยิ่งเป็นการดี รีบจด รีบบันทึก รายการต่างๆ ตั้งแต่ข้อ A ไปจนถึงข้อ Z นะคะ ลงไปในสมุดบันทึกเพื่อกันลืมนะ เห็นไหมให้รีบสรรสร้างลงมือทำมีโอกาสได้รับการ ต้อนรับผลักดันสนับสนุนจากบุคคลต่างๆเนี่ยทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กร นะคะ โดยที่ตัวท่านเองเนี่ย ตัดสินใจด้วยความเด็ดขาดด้วยความแน่วแน่ มีจิตที่โฟกัสไปในสิ่งนั้นอย่างแท้จริง ว่าตัวท่านเองต้องการมีแรงปรารถนาอันแรงกล้า ต้องการสรรสร้างสิ่งเหล่านั้นให้เขาเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมขึ้นมาอย่างชัดเจน นะมีการดำเนินการตามขั้นตอนเลยตั้งแต่ข้อ A จนถึงข้อ Z และหากท่านใดที่ต้องการเพิ่มเติมในเรื่องของความรู้ทักษะกิมมิคความรู้ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับในสิ่งที่ตัวท่านรักในสิ่งที่ตัวท่านกำลังสรรสร้างและลงมือทำในสิ่งที่ตัวท่านเองมีแรงปรารถนาแรงกล้าต้องการสร้างสิ่งนั้นให้เกิดเป็นรูปธรรมขึ้นมาอย่างชัดเจนนำตัวเองเข้าไปใกล้ชิดกับโค้ชครูครูบาอาจารย์ผู้ที่ประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นๆแล้วใกล้ชิดกับบุคคลเหล่านั้นไว้ค่ะแล้วนำความรู้นำวิชามา adapt มาปรับปรุงพัฒนาทักษะกิมมิคความรู้ความสามารถของท่านนะคะชาวราศีตุลนะคะโอ้ดีเยี่ยมมากมายเลยทีเดียวสำหรับท่านใดที่มีเกณฑ์การเดินทางไปยังต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะเกณฑ์การเดินทางปลอดภัยอุบัติเหตุไม่มีค่ะแถมซ้ำยังมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ซึ่งอยู่ปลายทางและท่านใดที่มีธุรกิจกิจการงานเป็นของตัวเองเป็นธุรกิจกงสีมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากคุณแม่จากญาติพี่น้องนะคะและยังได้รับการให้คำปรึกษาหารือจาก เพื่อนสนิทมิตรสหายของคุณนะโอ้ยดวงดีมากเลยกลับมาที่สุขภาพพลานามัยของคุณแม่นะคะสุขภาพพลานามัยของคุณแม่ให้ระมัดระวังเรื่องของการปวดเมื่อยปวดข้อปวดกระดูกพาคุณแม่ไปเอ็กซ์ไซส์ตามสวนสาธารณะให้คุณแม่เดินรดน้ำต้นไม้ให้คุณแม่เป็นไงคะเดินเบาๆนะคะรอบๆหมู่บ้านนะคะท่านผู้ชมต่อมานะคะโอ้โหนี่ท่านผู้ชมครับพระแม่นางสีดา ตัวชาวราศีตุลเนี่ยตัวท่านเองเนี่ยต้องมั่นจิตมั่นใจในตัวท่านนะคะนะไม่ให้ลังเลไม่ให้สงสัยในทุกกรณีกลับมามีความเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่มั่นจิตมั่นใจในองค์ความรู้ในความสามารถของท่านค่ะดึงศักยภาพดึงความรู้ความสามารถของท่านออกมาใช้อย่างเต็มที่สิ่งเหล่านั้นเองสามารถทำให้ตัวชาวราศีตุลนะคะกระโดดข้ามผ่านความท้าทายต่างๆไปได้อย่างง่ายดาย เห็นไหมได้องค์พระแม่สีดานะคะชาวราศีตุลเนี่ยนะคะตัวท่านเองเป็นผู้ที่นะคะมีความซื่อสัตย์สุจริตที่สุดในชีวิตไม่ได้อยากได้ของของใครนะเป็นผู้ที่ ชอบรักความยุติธรรมด้วยนะเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยเป็นคนที่มีความ รักในความยุติธรรมเนี่ยนะที่สุดเลยชาวราศีตุลเนี่ยนะคะ สำหรับท่านใดที่แต่งงานแล้วนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ให้มีการดูแลเอาอกเอาใจใส่คนรักคนพิเศษเนี่ยให้มากค่ะเพิ่มความโรแมนติกลงไปเติมความรักเติมความเข้าใจลงไปเยอะๆช่วงนี้ความรักอาจจะมีความเข้าใจผิดเกิดขึ้นได้ง่ายนะคะนะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้แต่งงานกันต้องแสดงความชัดเจนกับคนรักคนพิเศษของท่านให้มากๆกว่านี้นะคะสำหรับท่านที่อกหักรักคุดมานะคะความรักของท่านเริ่มดีขึ้นนะคะหมายประทานโทษนะคะหมายถึงบาดแผลนะคะบาดแผลที่ตัวท่านเองเคยบาดเจ็บจากความรักที่อกหักที่รักเป็นพิษที่รักคุดเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะเนื่องจากว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ภาระหน้าที่ธุรกิจการงานการเรียนเรื่องราวต่างๆมันเยอะแยะมากมาย จนกระทั่งไม่ค่อยมีเวลานะคะที่จะ นึกคิดถึงความรักอันเจ็บปวดนั้นนะคะงานยุ่งงานเยอะงานแยะนั่นเองนะคะสำหรับท่านที่เคยอกหักมานะคะและสำหรับท่านที่ยังไม่มีใครช่วงนี้งานยุ่งงานเยอะงานแยะเช่นกันนะคะสำหรับท่านที่มีธุรกิจกิจการงานเป็นของตัวเองและมีหุ้นส่วนโชคดีของชาวราศีตุลได้หุ้นส่วนที่ดีและน่ารักจริงจังจริงใจขยันขันแข็งนะกับชาวราศีตุลค่ะ ต่อมานะคะได้องค์เทพท้าวทัตตรสค่ะสำหรับใบนี้นะคะเขาบอกว่าสุขภาพพลานามัยของชาวราศีตุลเนี่ยชาวราศีตุลเองต้องพักผ่อนนอนหลับให้เป็นเวลานะคะอย่าฝืนค่ะหากร่างกายไม่ไหวเนี่ยตัวท่านเองต้องนอนนะคะการนอนจะเป็นการชาร์จแบตการนอนของชาวราศีตุลทำให้ราศีตุลมีความสดชื่นเบิกบานใจนะคะและมีไอเดียที่พรั่งพรูออกมาอย่างไม่หยุดเลยดังนั้นเนี่ยพักผ่อนนอนหลับให้เป็นเวลาทานอาหารให้มีประโยชน์นะคะทานผักทานผลไม้มีโอกาสไปออกกำลังกายซะนะคะชาวราศีตุลช่วงนี้ก้มก็เวียนศีรษะเงยก็เวียนศีรษะสำหรับท่านใดนะคะที่เป็นเยอะๆไปพบแพทย์ค่ะ นะให้ไปพบแพทย์นะต่อมาค่ะโอ้โหใบนี้ดีมากเลยทีเดียวสำหรับชาวราศีตุลองค์พระแม่ปารวตีนะคะองค์พระแม่ปารวตีเนี่ยสื่อสารมานะคะส่งสารมาเลยจากจักรวาลนะคะมายังไพ่ในมือของอาจารย์เบยิปซีคลายใจ บอกว่าให้ชาวราศีตุลเนี่ยคอยดูแลนะคะฮวงจุ้ยให้เหมาะสมจุดไหนมุมไหนของบ้านที่เขารกเนี่ยนะคะ มันกีดขวางการเดินทางของการเงินค่ะเก็บเข้าที่เข้าทางเก็บใส่ลังเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยสิ่งใดที่วางแล้วมันเกะกะเนี่ยมันกีดขวางการเดินทางของการเงินค่ะสิ่งใดเป็นสิ่งของรักเป็นของถูกอกถูกใจเป็นของที่มีคุณค่าทางจิตใจให้เก็บไว้สิ่งใดที่มีประโยชน์ใช้งานได้อยู่แต่ไม่ได้ใช้มานานแล้วจำหน่ายใจแจกนะคะแบ่งปันไปสำหรับคนที่เขา ได้เอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์เกิดขึ้นกับเขาค่ะเก็บไว้ก็เก่าเก็บนะคะชาวราศีตุลที่อยู่อาศัยดีมากนะคะนางฟ้าเทวดาคอยปกปักรักษาคุ้มครองดีและไพ่ใบนี้เองนะคะบอกว่าหากชาวราศีตุลเนี่ยเปิดบทสวดมนต์เบาๆฟังนะคะในแต่ละวันอาจจะเป็นบทสวดมนต์พระแม่กวนอิมบทสวดมนต์ทางฮินดูเช่นบทสวดมนต์ของพระแม่ลักษมีพระแม่อุมาบทสวดมนต์ขององค์พระพิฆเนศเป็นต้นนะคะเปิดเบาๆฟังท่านผู้ชมเปิดฟังแล้วเนี่ยความมั่งคั่งความร่ำรวยเนี่ยเขาหลั่งไหลมาเทมาสู่บ้านท่านแน่นอนมาได้ยังไงแค่เปิดสวดมนต์ มาได้เพราะว่าเวลาเราเปิดสวดบทสวดมนต์เนี่ยนะคะท่านผู้ชมท่านลองฟังดูแล้วกันเวลาท่านฟังบทสวดมนต์ดีๆฟังพระเทศน์เนืองๆสบายใจไหมคะท่านก็รู้สึกสบายใจเวลาเราเปิดบทสวดมนต์เบาๆฟังเราก็รู้สึกสบายใจนะคะเวลาเราสบายใจเนี่ยจิตใจเราเอิบอิ่มอิ่มเอมใจค่ะบางครั้งเราก็สามารถที่จะมีไอเดียดีๆเนี่ยปริ้งแวบขึ้นมาไอเดียพันล้านไอเดียหมื่นล้านไอเดียแสนล้านนะคะนะท่านผู้ชมนี่แหละค่ะเขาถึงบอกว่าเวลาเรามีความเอิบอิ่มเอมใจมีอารมณ์ที่ดีมีความสุขสามารถที่จะดึงเงินดึงทองเนี่ยเข้ามาสู่ตัวเราได้ค่ะแต่ไม่ใช่ว่าเงินจะหล่นตุ๊บมาอย่างเรานะคะหมายความว่าเราอาจจะมีไอเดียปิ๊งแวบมีไอเดียดีๆที่มีการนำองค์ความรู้ของเราเนี่ยออกไปทำสร้างสรรค์เนี่ยให้เกิดเป็นเงินเกิดเป็นกำไรเกิดเป็นสิ่งที่ มีคุณค่าต่อชีวิตของเราค่ะท่านผู้ชมอันนี้คือความหมายของการที่เรามีจิตใจที่เบิกบานใจและอิ่มเอมใจส่งจิตส่งใจไปยัง จักรวาลแห่งนี้นะคะแล้วจักรวาลเขาก็สามารถจะส่งพลังงานดีๆพลังงานความมั่งคั่งพลังงานความร่ำรวยพลังงานความสุขเนี่ยมาสู่ตัวเราได้แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเงินจะหล่นตุ๊บมายังเราหรอกค่ะนะสุดท้ายแล้วเราก็ต้องลงมือทำนะคะเราต้องสร้างสรรค์สิ่งดีๆที่มีประโยชน์ต่อตัวเราเองต่อบุคคลต่างๆที่อยู่ในวงสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้นะคะท่านผู้ชมพอเราแบ่งปันออกไปแล้วเนี่ยถูกตาต้องใจใครสักวันเนี่ยค่ะเดี๋ยวเงินมาเองท่านผู้ชมลองดูสิคะ <laughs> นะเห็นไหมพระแม่ปาวตีมาแล้ว ต่อมาค่ะ องค์เทพพระอาทิตย์นะคะท่านผู้ชมค่ะเขาบอกว่าหน้าที่การงานธุรกิจการงานของชาวราศีตุลตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้หน้าที่การงานดีมากๆหยิบจับสิ่งใดแล้วมีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรดังนั้นนะคะชาวราศีตุลรีบลุกขึ้นมาเลยค่ะ นำองค์ความรู้นำความสามารถของตัวท่านนะคะนำศักยภาพของท่านดึงออกมาอย่างเต็มที่มาสรรสร้างลงมือทำในสิ่งที่ตัวท่านเนี่ยรักสร้างเขาขึ้นมาค่ะให้เป็นรูปธรรมและแบ่งปันเรื่องราวดีๆเหล่านี้ไปยังบุคคลต่างๆทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรทุกคนในสังคมทุกคนในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้นะคะโอ้โหโชคดีมากเลยได้องค์พระขันธกุมารอยู่ในตำแหน่งของโชคลาภด้วยนะคะใบนี้เขาบอกว่าตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้ชาวราศีตุลหยิบจับสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองค่ะมีความมั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นอยู่จุดไหนมุมไหนของโลกใบนี้ก็ได้รับความเชื่อมั่นเชื่อถือนะคะจากบุคคลต่างๆทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กร ช้าอยู่ทำไมล่ะคะรีบลุกขึ้นมาสรรสร้างในสิ่งที่อยู่ในนี้นะคะดึงออกมาค่ะชาวราศีตุลโอ้โหดวงดีมากๆนะเนี่ยนะต่อมานะคะ ได้ไพ่ท้าววิรุณท้าววิรูปักษ์ ท้าววิรูปักษ์นี่นะคะเขาเตือนมานิดหนึ่งค่ะให้ชาวราศีตุลนะคะบริหารการเงินให้ดีคอยดูแลเรื่องเงินเงินทองทองให้ดีโดยรวมแล้วไพ่ในทุกๆใบนะคะ เตือนมา2เรื่อง 1. ความลังเลสงสัยตัดไปนะคะที่เตือนมาหนักๆเลยนะฮะ 2. ให้เวลามีเงินมีเงินมีทองเยอะๆแล้วเนี่ยนะให้มีการบริหารการเงินการทองให้ดีให้อยู่ในระบบนะคะให้บริหารการเงินการทองให้ดีเลยนำตัวเองเข้าไปใกล้ชิดกับผู้ที่มีความรอบรู้ในเรื่องของระบบบัญชีระบบการเงินระบบภาษีนะคะตัวท่านต้องปลอดภัยอย่างแน่นอนชาวราศีตุลความมั่งคั่งความร่ำรวยนะเศรษฐีเงินล้านเศรษฐีพันล้านเศรษฐีหมื่นล้านเศรษฐีแสนล้านเศรษฐีล้านล้าน มีโอกาสเป็นของชาวราศีตุลค่ะ และอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีตุลจบลงแล้วค่ะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกที่เข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจโดยเฉพาะชาวเยอรมนีอเมริกาไอซ์แลนด์นอร์เวย์รัสเซียจีนฮ่องกง Korea ลาวกัมพูชาเวียดนามพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยและพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกเข้ามารับชมกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามกดขอบคุณและกด Super Thanks ให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะก่อนจากกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นและกลับมาพบกับคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไป กราบสวัสดีค่ะ